เรื่องของดีมีในศาสนาพุทธตอนที่1ของดีมีเฉพาะในพุทธศาสนา ของดีอย่างนี้ในศาสนาอื่นๆไม่มี ของดีในที่นี้หมายถึงสัจธรรมของจริงของแท้ มีเหตุมีผลยืนยันได้เต็มที่ มีสี่อย่างคือ ทุกข์หนึ่ง สมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หนึ่ง นิโรธความดับทุกข์หนึ่ง มรรคหนทางให้ถึงความดับทุกข์หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติค้นคว้าได้มาด้วยพระองค์เอง โดยไม่ได้มีใครบอกเล่าแนะนำ และได้เฉพาะในกายและใจของพระองค์เองแท้ๆ มนุษย์ในโลกนี้เขาไม่ทำกันมาก่อน แล้วทรงนำเอาความรู้เหล่านั้นมาเผยแพร่แก่มนุษย์ชาวโลก ให้รู้ตามเห็นตามจนกระทั่งทุกวันนี้ ภายหลัง พระอาจารย์บางท่านบางองค์สอนไม่มีหลักธรรมะอยู่ในใจ ทั้งตนเองก็ไม่ได้ปฏิบัติด้วย จดจำเอาตามตำราบ้าง สอนผิดผิดถูกถูกบ้าง หรือสอนโดยเห็นแก่อามิสสินจ้างบ้าง หรือมีกฎข้อบังคับที่จำเป็น คำสอนนั้นย่อมไม่ได้ประโยชน์สมบูรณ์ เพราะเป็นเหตุให้ผู้ฟังไม่เกิดศรัทธาเลื่อมใสยอมปฏิบัติตาม ถึงแม้ผู้ฟังจะมีอุปนิสัยยอมปฏิบัติเป็นไปตามนั้นแล้วก็ตาม เมื่อความขัดข้องเกิดขึ้นมา จะถามอาจารย์ผู้สอนก็แก้ให้ไม่ได้ เพราะตนไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน อาจทำให้ลูกศิษย์เห็นผิดไปได้ บางทีทำให้จิตวิปลาสไปก็มีมากแล้ว ฉะนั้นผู้ที่สอนจึงควรระวังสังวร สอนพระศาสนาแทนที่จะเป็นคุณ เลยเกิดเป็นโทษขึ้นมาก็เป็นไปได้ คนในเมืองไทยโดยมากแล้ว เพียงแต่เอาพุทธศาสนามาถือไว้ไม่ได้ปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จึงมีชาวพุทธเป็นส่วนมาก พุทธบริษัทที่แท้มีน้อย ถ้าอาจารย์ผู้สอนมีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยที่แท้จริงแล้ว คือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม ว่าทำดีย่อมได้รับผลของกรรมดี มีความสุขกายและใจ เชื่อว่าทำความชั่วย่อมได้รับผลของกรรมชั่วนั้นเป็นทุกข์ทางกายและใจ คนเราเกิดมาย่อมมีกรรมทุกๆคน จึงได้เกิดมา ถ้าไม่มีกรรมก็ไม่ได้เกิดมา เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องอาศัยกรรมนั่นแหละ เป็นเครื่องอยู่ คือการทำมาหาเลี้ยงชีพ เมื่อไม่ทำมาหาเลี้ยงชีพจะอยู่กับเขาในโลกนี้ได้อย่างไร ฉะนั้นเมื่อจำเป็นจะต้องทำกรรม จึงควรงดเว้นกรรมชั่วเสีย จงกระทำแต่กรรมดีๆกรรมชั่วจึงค่อยๆหมดไป โดยการไม่กระทำขึ้นมาใหม่อีก ผู้ที่เชื่อในเรื่องกรรมเห็นชัดแจ้งอย่างนี้แล้ว ย่อมละจากบาปกรรมนั้นๆด้วยตนเองได้ โดยไม่ต้องมีสิ่งอื่นมาบังคับ เจตนาที่เป็นอกุศล ที่จะให้ล่วงในศีลข้อนั้นๆย่อมไม่มี ศีล5ศีล8ของฆราวาสและศีล10ศีล227ของพระภิกษุสามเณร ก็จะยังรากฐานลงลึกถึงรากฐานของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือจิต ต่างคนต่างก็มีศีลเป็นอิสระ รักษาศีลด้วยศรัทธาของตัวตนเอง พระพุทธศาสนาก็มั่นคงยั่งยืนไปสิ้นกาลนาน แน่นอนที่สุดผู้ที่กลัวบาปย่อมงดเว้นในศีลข้อนั้นๆแล้วจะต้องพิจารณาแต่เรื่องบาปกรรมคุณและโทษของศีลจนเห็นชัดแจ้งแล้วจิตใจจะเบิกบานแจ่มใสสะอาดอยู่เป็นนิจ นี่เรียกว่า ปัญญาเกิดจากพระรัตนตรัยและศีลเป็นมูลฐาน การพิจารณาของการที่ ไม่มีพระรัตนตรัยและไม่มีศีลในตัวของตน เห็นเป็นภัยอย่างมหันต์ แล้วก็จดจ่อตั้งมั่นอยู่ในความที่ตนมีพระรัตนตรัยและศีลนั้น ด้วยจิตที่เบิกบานอย่างยิ่ง เห็นโทษของความคิดสัญญาอารมณ์ความปรุงแต่งซึ่งไม่มีสาระใดๆ คิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ดับไปนี่เรียกว่าปัญญาเกิดจากสมาธิ ผู้มารู้แจ้งเห็นจริงในกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นดังที่ได้อธิบายมาแล้วก็ดี หรือรู้จากภูมิปัญญาของผู้ที่ละกิเลสเหล่านั้นแล้วก็ดี ยังไม่สามารถจะพ้นจากทุกข์ที่แท้จริงได้ เป็นแต่ทำกิเลสให้เบาบางลงเท่านั้น แท้จริงผู้ที่เกิดมาในโลกนี้มีอายตนะผัสสะแล้ว จะต้องมีอารมณ์เป็นธรรมดา กิเลสทั้งหลายมีกามฉันทะเป็นต้น ก็ต้องมีผู้ไม่รู้เท่าเข้าใจตามเป็นจริงของมัน เข้าไปยึดถือเอาว่าเป็นของของตนของตัว ย่อมเดือดร้อนเป็นทุกข์ตลอดกาลนาน ผู้ที่ได้อบรมมาแต่ต้นคือเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมมีศีลให้มั่นคง ทำสมาธิให้แน่วแน่มีปัญญาฉลาดในอุบายต่างๆทำตนให้พ้นจากอารมณ์ทั้งปวงแล้วย่อมเห็นชัดในโทษนั้นๆ ทุกทั้งปวงที่เข้าไปยึดถือเอาอารมณ์นั้นๆ ปล่อยวางทำใจให้เป็นกลาง แล้วรู้อยู่ว่าใจของเรานั้นเป็นกลางนี่เรียกว่า วิปัสสนาเกิดจากปัญญา ถ้าผู้สอนสอนให้คนทั้งหลายเข้าใจในพระพุทธศาสนาตามในนี้แล้ว คนไทยในเมืองไทย ก็จะชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทมากยิ่งขึ้น แล้วละจากการถือผิดเหล่านี้ คือถือเจ้าเข้าทรง ถือตะกรุดพิสมร ถือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ และวัตถุมงคลที่เอามาแขวนไว้ที่คอกันมากมายอย่างทุกวันนี้ พระพุทธศาสนาก็จะเจริญ พุทธบริษัทในเมืองไทยก็จะสงบสุขยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ของดีในศาสนาพุทธ ของดีอันล้ำค่าผู้มีปัญญาจะหาได้ แต่เฉพาะในศาสนาพุทธนี้เท่านั้น คนในสมัยก่อนท่านทำอะไรด้วยใจซาบซึ้ง ถึงสิ่งที่ท่านทำนั้นด้วยใจจริง ไม่เหมือนคนในสมัยหลังๆนี้ คนในสมัยหลังๆนี้ถึงจะทำตามท่านก็จริง แต่มักจะทำตามเยี่ยงประเพณี ไม่ได้ทำโดยความจริงใจ ถึงจะมีความรู้และความสามารถพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริงอย่างไร ก็ไม่ซาบซึ้งถึงความเป็นจริงของท่านอยู่ดี เมื่อก่อนนั้นท่านทำอะไรต้องทำด้วยกายวาจาและใจ อันซาบซึ้งถึงสิ่งที่ทำนั้นด้วยใจจริงๆ ตัวอย่างเช่น คนในปัจจุบันนี้จะไหว้พระกราบพระหรืออะไรก็แล้วแต่ ถึงจะไหว้สามหนหรือกราบสามครั้ง คนโดยส่วนมากก็ไหว้ไปกราบไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีความหมายอะไร ไหว้สามหนกราบสามครั้ง เพื่อประโยชน์อะไรก็ไม่รู้กัน เห็นหมู่เพื่อนไหว้และกราบ ก็ไหว้และกราบไปตามอย่างนั้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้นอีก บางทีเมินหน้าไปดูสิ่งต่างๆ แล้วปากก็ยังพูดกับเพื่อนฝูงอีกด้วย อย่างนี้จะเรียกว่าพุทธศาสนาเจริญ และเข้าถึงจิตใจของชาวพุทธได้อย่างไร ที่เป็นพระและเป็นครูบาอาจารย์ ขอได้มาช่วยกันทำตัวของตนให้เป็นแบบอย่างของคนอื่นๆ แล้วก็จงพากันมาสอนเขาเหล่านั้น ให้กราบไหว้ให้ถูกพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ พระพุทธศาสนาจะได้เข้าถึงจิตใจของผู้คน แล้วพระพุทธศาสนาจะได้ถาวรสืบต่อไป จงอย่าให้คนภายนอกเห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเด็กๆ หาแก่นสารไม่ได้ นอกจากนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายยังพากันหลงงมงายนับถือเครื่องรางของขลัง ตะกรุดคาถาผ้ายัน พูดผีปีศาจเข้าใจกันว่าสิ่งเหล่านั้นจะดลบันดาลให้เราได้พ้นภัยอันตรายได้ และให้โชคให้ลาภต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เชื่อโดยงมงายนอกพุทธศาสนา เชื่อว่าของเหล่านั้นมีอยู่จริง และเชื่อว่าของเหล่านั้นจะดลบันดาลให้ได้ตามปรารถนาของตนได้ แต่คนเหล่านั้นบางพวกก็ยังเลื่อมใสนับถือพระพุทธศาสนาเป็นสรณะที่พึ่งก็มี ได้ของสามอย่างไหว้ของอย่างเดียว พุทธบริษัททั่วทั้งโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาใดเมื่อจะทำพิธีกรรมมีการไหว้พระเป็นต้น จะต้องกราบสามครั้งแล้วจึงค่อยทำพิธีนั้นๆต่อไป การไหว้ ที่เปล่งด้วยวาจาก็เช่นเดียวกัน ต้องเปล่งออกมาถึงสามจบก่อนจึงทำพิธีนั้นๆต่อไปได้การกราบพระรัตนตรัยสามครั้งนั้น เป็นการสมควรโดยแท้เพราะกราบของสามอย่าง เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกก็มีการกราบสามครั้งและกล่าวประนามสามจบหรือกี่จบก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจน ความว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำกล่าวประนามทั้งหมดนี้ ท่านทั้งสี่ได้กล่าวไว้เมื่อคราวที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วใหม่ๆคนละบทดังนี้ นะโม อสุรินทราหูเป็นผู้กล่าว ตัสสะพญามาราธิราชเป็นผู้กล่าวภควโตพระอินทร์เป็นผู้กล่าว อรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะท้าวมหาพรหมเป็นผู้กล่าว เมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้วเป็นคำกราบนมัสการพระพุทธเจ้าแปลความว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมนมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ารู้เองโดยชอบพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวแต่กราบไหว้สามครั้งกล่าวประนามสามหน ภายหลังเลยถือปฏิบัติสืบต่อกันมา การกราบไหว้และกล่าวประนามถึงจะไม่เป็นของสำคัญอะไรนัก เรื่องเหล่านี้มันอยู่ที่ใจก็จริง แต่เป็นพิธีกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของพุทธบริษัทขอท่านผู้รู้ทั้งหลายโปรดได้พิจารณาดูว่าเรื่องเหล่านี้พุทธะเอามาจากพราหมณ์หรือว่าพราหมณ์เอาไปจากพุทธะ แม้แต่การไหว้พูดผีปีศาจก็ต้องไหว้สามครั้งเหมือนกัน ถ้าไม่เช่นนั้นผีจะไม่พอใจและไม่ประสิทธิ์ให้ตามที่ต้องการ ข้าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกนี้ได้ชื่อว่าเกิดมาดีแล้วคือเกิดมาแล้วได้ของดีมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งสามอย่างคือกายวาจาและใจ ซึ่งสัตว์อื่นทั้งสองเท้าสี่เท้าและมากเท้าด้วยกันหรือไม่มีเท้าเลย ที่เกิดมาด้วยกันไม่ได้อย่างปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือได้ก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ของดีที่ว่านี้มีประสิทธิภาพสูง สามารถบันดาลทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของมองเห็นด้วยตาหรือมองไม่เห็นด้วยตาก็ตาม แม้สมบัติอันยวดยิ่งคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติอันมนุษย์ผู้เกิดมาแล้วพึงปรารถนาทุกคนก็ย่อมสามารถทำให้สำเร็จได้ทั้งนั้นด้วยของสามอย่างนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้ามีของสามอย่างอันประเสริฐดังกล่าวแล้ว ขอเอามาน้อมกราบไหว้ของเลิศคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองคืออริยสัจสี่แล้วนำมาแสดงให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ฟังแล้วทำตามจนรู้แจ้งเห็นจริงตามนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงขอกราบไหว้บูชา พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นแต่พระองค์เดียวในโลกนี้ แต่ขอถึงซึ่งพระองค์นั้นด้วยกายวาจาและใจ ทั้งระลึกถึงคุณของพระธรรมอันพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว และพระอริยสงฆ์สาวกพร้อมในขณะเดียวกันด้วย ที่พึ่งทั้งสามอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่บนโลกนี้ถึงแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปนานแล้ว แต่แก้วทั้งสามประการนี้ก็ยังเจิดจ้าด้วยคุณธรรมหาได้เศร้าหมองไปด้วยไม่ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งได้ของอันหาค่ามิได้นี้ คือกายวาจาใจ อันบุญกรรมนำตกแต่งมาให้แล้ว ขอน้อมนมัสการกราบไหว้ของดีเหล่านี้คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ด้วยสัจจะเคารพอย่างยิ่งในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไป จากบทบรรยายคำสอนหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ